จิ้งหรีดขาวอัปเดตอาการป่วยของวิรดาวงศ์เทวัญเผยตอนนี้เริ่มมีสัญญาณที่ดีส่งมาแล้วค่ะ ยังคงส่งกำลังใจให้กันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับเรื่องราวการเจ็บป่วยของนักร้องสาวและนางเอกลิเกชื่อดังอย่างวิรดาวงศ์เทวัญที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวมาว่าเธอป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกและก็ต้องแอดมิทที่โรงพยาบาลค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยรักษาตัวมาเกือบสองเดือนแล้วแต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นขึ้นมานั่นเองค่ะซึ่งงานนี้ทั้งครอบครัวแล้วก็แฟนๆค่ะต่างส่งกำลังใจให้เธออย่างต่อเนื่องและก็เฝ้ารอคอยปาฏิหาริย์ให้วิรดาค่ะอาการดีขึ้นมาในทุกๆวันและให้เธอฟื้นขึ้นมาค่ะหลังจากที่เธอนั้นนอนอยู่โรงพยาบาลเกือบสองเดือนแล้วล่าสุดในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้านพี่จิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญค่ะได้มีการเดินทางมาอัดรายการทางช่องเจ็ดและก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เพื่ออัปเดตอาการของหลานสาวอย่างวิรดาวงศ์เทวัญนั่นเองโดยพี่จิ้งหรีดขาวค่ะเผยว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าตอนนี้กำลังมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นแต่เรื่องอาการยังคงเหมือนเดิมเพราะสมองยังไม่ตอบรับอะไรแต่น้องวิสามารถขยับขาเองได้หนึ่งวันหลายครั้งมากๆค่ะซึ่งทางครอบครัวเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากเพราะมันเป็นสัญญาณตอบรับที่ดีที่เรารอคอยกันมานั่นเองค่ะและยังคงรอคอยปาฏิหาริย์ต่อไปแม้ว่าทางแพทย์ค่ะจะคิดว่ามันไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับสมองแต่เราก็ยังรู้สึกดีใจรู้สึกว่าเป็นสัญญาณบอกว่าน้องวิยังรับรู้นั่นเองค่ะ ทางเพจมาดามเม้าท์ต้องขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของสาววิแล้วก็ตัวสาววิด้วยนะคะและถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ